และวันนี้ผมก็จะมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ใน map Fish It ซึ่งยอมรับเลยนะว่าตอนนี้เนี่ย map เนี่ยเป็น map ตกปลาที่เป็นอันดับหนึ่งใน Roblox นะฮะ โอเค และในคลิปนี้เนี่ยจะสนุกแค่ไหนก็ไปรับชมกันได้เลยนะฮะ เริ่มเกมมาด้วยเวลศูนย์พร้อมกับเบ็ดกุยๆอันนึงนะฮะ โอเค ก็มี daily login ด้วยนะฮะ โอเค ได้ สองร้อยห้าสิบ บาท quest เนี่ยบอกให้เราไปตกปลาสองตัว แล้วก็มีเส้นบอก quest ด้วยนะว่าเราต้องมาตกตรงนี้ โอเค คลิกเพื่อตก โอเค อืม แล้วก็เราเนี่ยกดแช่ไว้แล้วก็ปล่อยเนี่ย เพื่อให้โอกาส lucky เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ โอเค โอเค เข้าใจละ อันนี้ก็คลิกนะ ไม่ยาก ไม่ยาก เข้าใจไม่ง่าย ไม่ยาก โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อย รูปปลาเนี่ยยังไม่โหลดเลยของผม โอเค ได้ปลาหนึ่งในสี่ แล้วก็ให้ตกอีกตัวนะ รอบนี้เนี่ยผมปล่อยให้ perfect คูณสองเลย โอเค โอเค ก็คลิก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 นะฮะ ไม่มีอะไรมาก ได้หนึ่งในห้าสิบห้า quest แรกเนี่ยก็เสร็จไป ต่อไปก็ sell a fish ก็คือ เอาปลาไปขายนั่นเองนะ โอเค ก็มาขายตรงนี้นะ เข้าใจไม่ยากนะ เกมเนี่ยมีเส้นบอกด้วยว่า quest เนี่ยต้องไปตรงไหน โอเค ต่อมาเนี่ยก็มีเส้นชี้บอกนะ ว่าให้ไปตรงไหนตรงไหน อันนี้เนี่ยเหมือนจะมาซื้อเอ่อน่าจะเป็นเหยื่อนะ อันนี้ โอเค ก็ซื้อได้แค่อันแรก lucky แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็มาตกปลาต่อนะฮะ โอเค quest นี้เนี่ยเหมือนจะให้ตกปลา Copper Band Butterfly นะฮะ แล้วก็ตกอีกห้าตัว โอเค ก็จะตกตกไปนะฮะ ให้ quest มันแบบว่าเสร็จเสร็จไป โอเค ตกไปตั้งนานแล้วเนี่ย ผมเนี่ยยังไม่ได้ปลาที่ quest เนี่ยให้ตามหาเลยนะ โอเค ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะ ถึงตกไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการฟาร์มตังไปด้วย แล้วก็ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย auto ตกไว้นะฮะ จะสังเกตทางมุมด้านซ้ายนะฮะ ว่ามันจะมีคำว่า auto ผมก็คลิกให้มันตกเองนะ เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เนี่ย เราเนี่ยจะได้ปลาที่แบบต้องการแล้วนะ quest เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น quest ใหม่แล้ว ก็คือตกปลาสิบตัว แล้วก็ตกปลาสามตัวที่เป็นระดับ uncommon นะฮะ โอเค ก็ทำ quest แบบว่ายาวๆไปก่อนนะฮะช่วงแรก ตกมาสักพักเนี่ยขอมาดูเช็คที่ shop หน่อยแล้วกันนะฮะ เหมือนว่าทางเกมเนี่ยก็มี game pass ที่แบบว่า ก็เยอะพอสมควรนะฮะ โอเค ก็มีแบบว่าแพ็คเบ็ดแพ็คเรือด้วย แล้วก็มีเหยื่อ hyper อะไรด้วยเนี่ย โอเค แล้วก็มีขายเงิน เฮ้ย ถ้าเราซื้อห้าแสน coin เนี่ยได้ของโคตรดี โอเค แล้วก็มีเลย โอเค อันนี้ยังไม่โหลดเลย เหมือนอันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่ม skin นะ เฮ้ย แต่ skin ที่แบบว่าเป็น Robux เนี่ยสวยมากเลย โดยเฉพาะ skin ขาวๆเนี่ย โอเค แล้วก็มีอะไรอีก มีหิน enchant ขายด้วย โอ้โห เหมือนเกมนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าการ enchant นะฮะ น่าจะเป็นการ enchant แบตเอ้ย enchant เบ็ด โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะได้เติมไหมฮะ แล้วก็ มี Starter Pack ด้วยนะฮะ ก็คือแพ็คเริ่มต้นผมก็ไม่เติมดีกว่า เพราะว่า แพ็คเริ่มต้นเนี่ยใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่ แค่แบบว่าหลอกกินตังค์เฉยๆ โอเค auto ไปสักพักเล็กๆเนี่ยผมก็มาขายปลาเลยแล้วกันนะ ผมว่าเนี่ยผมเนี่ยต้องการเบ็ดใหม่แล้ว เบ็ดนี้เนี่ยเกลือมากๆเลย เบ็ดเริ่มต้นเนี่ย โอเค เราก็จะมาซื้อเบ็ดนะฮะ โอเค เบ็ดเนี่ยมันก็มี stack บอกด้วยนะ ก็ซื้อเบ็ดสามร้อยห้าสิบกันละกัน โอเค ผมน่าจะใช้เบ็ดนี้ดีกว่าเบ็ดเก้าร้อยนะ เพราะว่า ผมชอบตรงที่ค่า lucky เนี่ยมันเยอะกว่า เราเนี่ยต้องมาซื้อเรือเพื่อเดินทางไปเกาะที่ quest เนี่ยให้ไปนะ ก็ซื้อมาเป็นที่เรือเริ่มต้นเลยละกัน ความเร็วนี่ถือว่า เต่ามากๆ โอเค ก็ไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรนะ ซึ่ง quest เนี่ยมันบอกว่า Talk the Lava Fishing Man นะ โอเค ก็เหมือนไปคุยกับอะไรนักตกปลาลาวาเหรอ โอเค แล้วก็ quest ที่สองเนี่ยก็คือ visit นะฮะ โอเค ไปดูเกาะโคฮานะ โอเค ก็ ข้างหน้าเนี่ยเป็นเกาะโคฮานะพอดีนะ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า โอเค เหมือนเกาะ เอ่อโคฮานะเนี่ยมันก็จะมีลาวาเนี่ยอยู่ตรงกลางเกาะนะ โอเค ก็เหมือนให้เราเนี่ยต้องไปคุยกับ หนุ่มคนนั้น โอเค ถ้าเราตกไปเนี่ยเราน่าจะตุยนะ ถ้าตกลาวา เราก็จะ ขึ้นมาดีๆแล้ว โอเค แล้วก็มาคุย quest ก็สำเร็จนะฮะ เหมือนว่าเราจะได้เบ็ดลาวามาด้วย โอ้ เบ็ดลาวาเนี่ย กิโลเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ตั้งร้อยกิโลนะ โอเค ก็กลับมาที่เกาะเริ่มต้นแล้วนะฮะ เหมือนจะให้เราเนี่ยไปตกปลากลางทะเล โอเค โอเค ผมไม่รู้เนี่ยว่าทำ quest เนี่ย มันจะแบบว่าดียังไงนะ ได้ตังค์เนี่ยทีละห้าสิบทีละร้อยเอง ผมคิดผิดหรือเปล่านะที่แบบว่าทำตาม quest ตกเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยผมก็มาขายดูสักหน่อย รอบนี้เนี่ยได้มา สองพัน กว่าเลยนะ เหมือนว่าผมเนี่ยก็ใช้เวลาตกไม่นานนะ แต่เหมือนว่าแบบ เบ็ดเราเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ มันก็เลยแบบว่า ตกได้ปลาที่มีระดับสูงขึ้น โอเค ก็มาดูเบ็ดสักหน่อยว่าเราสามารถซื้อเบ็ดไหนได้บ้าง อืม เหมือนจะซื้อเบ็ด สามพัน ได้ ก็ ซื้อเลย โอเค เบ็ด สามพัน เนี่ย lucky แปดสิบ นะ แล้วก็ สี่สิบ กิโลเอง แต่ lucky เนี่ยเยอะ ก็ถือว่าดี โอเค ผมเนี่ยก็ออกมาตกปลากลางทะเลนะครับ ถ้าเราอยากตกปลากลางทะเลเนี่ย เราก็ต้องออกมาจากเขตเกาะนะ ให้มุมซ้ายเนี่ยมันเขียนว่าทะเล โอเค ผมเนี่ยดู index มานะฮะ ว่าทะเลเนี่ยมันมีปลาระดับ secret นะ แต่เกาะเริ่มต้นเนี่ยไม่มี มากสุดเนี่ยก็เป็นปลาแบบว่าสีแดงไม่รู้ระดับอะไร ถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะเป็นระดับ mythic โอเค ก็ตกตกไปนะครับผมตรงนี้ โอเค ตกสักพักหนึ่งผมก็มาขายอีกแล้วนะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยได้ สองพันแปดร้อย ผมเนี่ยพอจะซื้ออะไรได้บ้างนะ ผมเนี่ยอยากซื้อเบ็ดนะจริงๆเนี่ย แต่ตังเนี่ยไม่พอ สงสัยคงจะต้องซื้อเหยื่อก่อนนะฮะ โอเค ก็ คงซื้อได้มากสุดก็เหยื่อ สามพัน นะ เพราะว่าเหยื่อต่อไปเนี่ยราคาเนี่ย สองแสน กว่าเลย โอเค ก็ใช้เบ็ดนี้แล้วก็เหยื่อนี้นะตอนนี้ เหยื่อเนี่ย lucky เก้าสิบ เอ้ย lucky ยี่สิบ โอเค ผมเนี่ยก็มาตกแบบว่าเหมือนว่าเป็นอีเวนต์นะฮะ ที่แบบว่าขึ้นมากลางทะเล ถ้าตกเนี่ยก็จะมีได้ของแบบว่าโอกาสได้ปลาแบบติดสถานะนู้นติดสถานะนี้ โอเค ผมก็จะมา เอ เอฟ เค ตก auto ไว้กับเขาเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีคนเนี่ยมาชนเราเนี่ยตกเรือตุยหรือเปล่า หลังจากตกไปสักพักเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้นานนะ แล้วก็ มาดูปลาที่ตกมาได้สักหน่อย ก็ไม่ได้ปลาอะไรพิเศษเลย ได้ปลา epic เนี่ยมาสองตัว แล้วก็ปลา common ตามปกติก็มีติดสถานะบ้าง โอเค ที่ผมไม่ เอ เอฟ เค ตกนานๆเนี่ย เพราะผมเนี่ยต้องตกแบบว่า สักพักน้อยๆนะ แล้วก็มาขายมาขาย เพราะว่า เบ็ดผมเนี่ยยังค่า lucky น้อยอยู่เลย ตกไว้นานเนี่ยมันไม่คุ้มนะฮะ ต้องแบบว่า คอยมาขายขยับขยับระดับไปเรื่อยๆนะ โอเค รอบนี้เนี่ยผมไปตกมาเป็นชั่วโมงเลย เวลผมเนี่ยสี่สิบสองละ รอบนี้เนี่ยขายได้ สี่หมื่นแปดพัน เลยนะฮะ โอเค น่าจะแบบว่าอัปเกรดเบ็ดเนี่ย ได้นิดหน่อยนะ โอเค ก็มาดูที่เบ็ดเลย เบ็ดต่อไปที่ซื้อได้เนี่ยเหมือนจะเป็นเบ็ด เอ่อมีเบ็ดห้าหมื่นแล้วก็หมื่นห้านะ แต่ผมเนี่ยเลือกเลือกซื้อหมื่นห้าเพราะว่า ค่า lucky เนี่ยมันเยอะกว่า โอเค มาดูเหยื่อ แต่ผมจำได้ว่าเหยื่อต่อไปเนี่ยมันสองแสนเลย โอเค ก็ยังขาดตังค์อีกเยอะเลย ผมเนี่ยก็ออกทะเลมา เพื่อ เอ เอฟ เค Auto ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะ ผมก็มาตกตรงอีเวนต์อีกแล้ว รอบนี้เนี่ยเบ็ดเราเนี่ย ค่า lucky ดีขึ้นนะ หวังว่าจะได้ของดีๆบ้างนะฮะ โอเค รอบนี้เนี่ยผมตกจนเวลผม สี่สิบเก้า เลยนะฮะ แล้วก็มีปลาเนี่ยสองร้อยกว่าตัวเลย โอเค เหมือนจะได้ปลาระดับ legend มาด้วยหนึ่งตัว โอ้โห เบ็ดผมค่า lucky เยอะขึ้นก็เหมือนจะได้ปลาเยอะขึ้น รอบนี้ก็ขายได้ สองหมื่นหนึ่งพัน โอเค ตอนนี้เนี่ยตังผมเนี่ยเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้ว อ่ะ ผมเนี่ยเห็นเกาะนี้เนี่ย มันขึ้นมา new นะ เหมือนจะเป็นเกาะที่อัปเดตมาใหม่หรือเปล่า ผมเนี่ยก็อยากมาสำรวจดู ว่าเกาะนี้เนี่ยจะได้อะไรดีนะฮะ โอเค เหมือนจะเป็นเกาะนี้นะ ก็มีปลา secret ด้วยตัวหนึ่งเฮ้ย แต่ปลาเนี่ยไม่เยอะนะเกาะนี้ แบบว่าปลาเนี่ยน้อยกว่าเกาะอื่นมาก โอเค ผมเนี่ยก็ลองมาสำรวจเกาะสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เผื่อมันมีแบบว่า Easter egg อะไรซ่อนอยู่ โอเค เหมือนว่าผมจะเจอแบบรูเข้าไปด้วย เฮ้ย ในนี้เนี่ยมีอะไรนะฮะ เหมือนว่าในนี้เนี่ยมีเบ็ดขายด้วย ราคาเนี่ย สาม เอ็ม เลยนะ เบ็ด mythic ด้วย เฮ้ย แล้วก็มีตัวที่อยู่ในเดนเลียวด้วย ที่แบบว่าอยู่ในถ้ำแล้วนี้ก็อยู่ในถ้ำ โอเค เบ็ดเนี่ยแรงมากๆเลย แต่ผมเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อ ผมเนี่ยออกไปก่อนดีกว่า ผมเนี่ยจำไว้แล้วว่าเกาะนี้เนี่ยมีเบ็ดขายอันนึง ผมเนี่ยก็ลองขับเรือสำรวจเกาะรอบๆดูนะฮะ เกาะนี้เนี่ยก็สวยมากเลย เหมือนจะขับเรือไปตรงกลางได้ด้วย โอเค ผมก็มาดูที่ index นะว่ามีปลาอะไร เกาะนี้เนี่ยไม่มีปลา secret โอเค ก็ตรงกลางเกาะเนี่ยก็สวยมากๆเลย แล้วก็มีคนมายืนตกอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็จะไปดูเกาะอื่นอีกสักนิดสักหน่อยนะฮะ และผมเนี่ยก็มาดูเกาะถัดไปนะฮะ เกาะนี้เนี่ยมันขึ้นว่า new ด้วยนะ ผมก็ลองมาสำรวจดูว่าเผื่อมันมีอะไรดีๆนะฮะ โอเค ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มี เฮ้ย เหมือนเป็นที่ดำน้ำนะ ใช่ไหม ใช่ด้วยนะฮะ เป็นที่ดำน้ำราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน แสดงว่าเกาะนี้เนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิด มีเรือมาจอดตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างมีแบบเพชรอะไรแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเกาะนี้เนี่ยต้องดำน้ำลงไปด้านล่างเพื่อตกแน่นอน โอเค น่าสนใจนะฮะ ผมขอแบบว่าเอาเวลาเนี่ยไปฟาร์มเบ็ดดีๆ แล้วก็ฟาร์มเงินคอยมาซื้อแว่นดำน้ำดีกว่านะ เครื่องดำน้ำดีกว่านะ โอเค ผมเนี่ยไป เอ เอฟ เค ยืนตกในทะเลมานะฮะ จนเวลของผมเนี่ย หกสิบสอง แล้ว แล้วก็ดูปลาในกระเป๋าสิฮะ ที่เป็นขึ้นแดงๆ ได้มาแบบว่า สี่ร้อย กว่าตัวเลยนะฮะ โอเค ก็จะลองไปขายดูว่ารอบนี้เนี่ยได้เท่าไหร่ ได้ปลาทูน่าที่เป็นระดับ legend มาด้วย ได้ปลา legend เนี่ยมาสองตัวเลยนะฮะ โอเค ผมเนี่ยจะลองไปขายดูนะ รอบนี้เนี่ยผม เอ เอฟ เค มาก็สักพักหนึ่งอยู่นะฮะ โอเค จะลองไปขายดูว่ารอบนี้เนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ โอเค ก็มาขายเลย ตอนนี้เนี่ยเงินผมเนี่ยก็มี หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ละ โอเค ก็มาดูเบ็ดกันว่าจะซื้อเบ็ดต่อไปได้หรือไม่ โอ้โห เบ็ดต่อไปเนี่ยมันสองแสนนะฮะ เงินผมเนี่ยก็ยังไม่พออยู่ดี โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปตกมาใหม่แล้วกันเนาะ ผมเนี่ยเพิ่งเห็นว่าแว่นดำน้ำเนี่ยมีขายตรงนี้ด้วย โอเค ไหนๆก็มีตังค์แล้ว ผมเนี่ยก็จะลงทุนซื้อเลยนะฮะ แล้วก็จะลองไปตกที่เป็นแบบว่าเมืองที่ต้องดำน้ำไป โอเค เผื่อว่ามันจะมีอะไรดีๆนะ มันต้องซื้อแบบอุปกรณ์เพื่อดำลงไปอ่ะตั้ง เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย ของเนี่ยมันต้องแจ่มแมวอยู่แล้ว ดูจากเรือคนมาจอดเนี่ย ต้องแบบว่าได้ของดีจริงๆนะ เขาถึงมาตกเยอะขนาดนี้ โอเค ก็สวมหน้ากากไปนะฮะ แล้วก็จะดิ่งลงไปเลย ดิ่งลงไป โอ้โห เป็นแบบอุโมงค์ให้ไปตกเลยนะฮะ โอเค โอเค ก็ลองสำรวจรอบๆหน่อย เผื่อมีอะไรพิเศษนะ ผมเห็นมันขึ้นว่า new อ่ะ มันต้องมีแบบว่า Easter egg ไม่ก็อะไรพิเศษพิเศษซ่อนอยู่ โอเค ผมก็จะลองว่ายไปดูนะ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะ เป็นประตูเข้าเนี่ย ไปเช็คสักหน่อยก็ไม่เสียหาย เฮ้ย แล้วก็ผมเนี่ย เจอกับเบ็ดนะฮะ ที่ราคา แปด เอ็ม โอ้โห ผมว่าเบ็ด สาม เอ็ม เนี่ย มันโคตรจะแพงละ มีเบ็ด แปด เอ็ม อีก โอเค ผมไปดีกว่านะ พอดูจากตังค์ตอนนี้เนี่ย สิบ เท่าเนี่ย ก็คงยังไม่ได้ โอเค ก็ลองมาดูในประตูนี้มีอะไร ในประตูนี้ก็ไม่รู้แฮะ ก็เท่ดีนะ เหมือนเป็นห้องโถง นี่ไง ผมเจอละ จุดที่มีคนเนี่ยมาตกเยอะ โอ้โห คนเนี่ยตกเยอะกันมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มี quest ด้วย เหมือนว่า quest อะไรเนี่ย มี เอ่อ quest ตกปลาให้ครบ สามร้อย ตัวที่เป็น epic โอเค แล้วก็ quest ที่ตกปลา mythic สามตัว เหมือนว่าต้องตกที่นี่ด้วยนะฮะ แล้วก็ตกหนึ่งตัวที่เป็น secret โอ้โห แล้วเราจะได้เบ็ดแบบว่า mythic อันนี้เหรอฮะ โอเค ผมเนี่ยไม่รอช้าที่จะปล่อยไว้ละ น่าสนใจมากๆนะฮะตรงนี้ หลังจากที่ผมไปตกไว้ในเมืองใต้น้ำเมื่อกี้เนี่ย เวลของผมเนี่ย ก็ หกสิบเก้า แล้ว และผมเนี่ยได้ปลาระดับ legend มาด้วยทั้งสองตัว ไม่ใช่ปลาสิ เป็นปู โอเค แล้วก็ได้ปลาต่างๆมาเยอะเลย ถือว่าแบบคุ้มจัดๆเลยนะฮะ ผมว่าและตรงนั้นเนี่ยต้องได้ของดี เรามาขายดูแล้วกัน ว่าได้เท่าไหร่ โอ้โห รอบนี้เนี่ย ได้ตั้ง ห้าหมื่นสามพัน เลยนะ โอเค ถือว่าแบบเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ แต่มันก็ยังไม่ได้ค่าแว่นดำน้ำผมคืนนะ แว่นดำน้ำผมเนี่ย มัน เจ็ดหมื่นห้าพัน โอเค ก็จะไปตกต่อแล้วกันนะฮะ